Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับกันเข้ามาแล้วในเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์สุดแสนจะเร้าใจบนมือถือนะผม <laughs> ก็ไม่ค่อยมีเวลาเลยนะ ดังนั้นดูเกมไดโนเสาร์กันไปก่อนนะผมนะก็ผมไม่มีเวลาจริงๆนะผมช่วงนี้ เรียกว่าอ่าก็หลังจากสงกรานต์แล้วก็ต้องฟิตงานจัดๆเลยนะผมเพราะว่าค้างคาไว้เยอะเลยทีเดียว ก็อ่าสำหรับใครที่ขอ Into the Dead อ่า อี พี ต่อก็รอกันไปก่อนนะผมหรือว่าจะเป็นอ่า Stick War ป้าสีเอ้ย ไม่ใช่ Stick War Legacy <laughs> ก็รอ อี พี ต่อกันไปก่อนนะผมโอเค ก็ขอบคุณทุกคนเลยที่สนับสนุนกันนะผมอ่ะมาวันนี้ตีแพ็คที่เหลือกันดีฝ่ายนะผมก็แพ็คที่เหลือมากมายเมื่อเช้าผมโชคดีจัดๆเลยนะ ได้ legend ระดับสามไปนะครับผมนะในแพ็คนี้นะ โคตรสุดนะ <laughs> Power High Reward ทัวร์นะผม ก็แอร์ทัวร์ลงกันเลยทีเดียวนะสำหรับแฟน เอฟ ซี ทั้งหลาย ใครที่ไม่ได้นี่ก็รู้สึกอึดอัดจิตใจสุดๆเลยนะผมอ่ะมาไหนๆก็ไหนๆนะผมอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยเล่นไอ้นี่กันก่อนดีกว่า Monster of the Deep นะครับผมนั่น สัตว์น้ำโรยลินต้องมาแล้วว่ะ <laughs> ฝั่งนู้นหรือฝั่งเราที่โรยลินฝั่งเรานี่มันฟิตขยันมันเรียนรู้ใช่ไหมยังไม่เกี่ยวเลย <laughs> อ่ะมา ผมจะเอาตัวตึงไปเลยตัวหนึ่งนะผมโอเคเนี่ยโคตรตึงจัดแล้วตัวนี้ <laughs> เรียกว่าตึงมากอ่ามี damage อยู่ร้อยห้าสิบหกเองนะผม แล้วก็เดี๋ยวมันเปลี่ยนตัวมาใช่ไหมผมจะขย้ำมันด้วยตัวนี้ อืม อืม สวยสวยสวยพี่สวย <laughs> สวยหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่าเลือกเลือกไปก่อน แล้วก็อ่า เดี๋ยวนั่นเราต้องมีกระดองที่แบบว่าแข็งแกร่งว่ะวิสามพันหกเลยนะ ทั้งคู่เลยนะผม เรียกว่าโหดจัดๆเดี๋ยวผมจะเอาเต่าไปอ่าสู้กันแล้วกันเดี๋ยวผมน่าจะพอไหวแล้ว ระหว่างสามพันหกกับสามพันห้าไปลุยกันดีกว่า แต่สู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าไดโนน้ำเราเยอะมาก เดี๋ยวมาเลือกกันใหม่ก็ได้ทุกคนมาอ่าต้องป้องกันไหมโอ้โหไม่ไม่จำเป็นใดๆทั้งนั้นนะคนเก่งเขาไม่ป้องกันกันก็ได้นะ <laughs> เรียกว่าคนเก่งก็ไม่ป้องกันกันก็ได้นะผมมา มาเลยครับบัสเอ้ยเปลี่ยนตัวนะผมโจมตีเจ็ดร้อยโดนแน่ๆ <laughs> เรียกว่าหนีไม่พ้นชะตากรรมนี้เอ้ยก็มึงไม่ป้องกันนี่เออเรียบร้อยโดนไปหนึ่งแต้มนะผมยังอยู่ได้สบายอ่ะโถ่เอ้ย ขออีกสักแต้มได้ไหมพี่ผมชอบเหลือเกินความเจ็บปวดเนี่ย <laughs> โอ้ยมันจัดให้ตึงๆเลยนะผมเอ้ยเอ้ยฟันห่างมาอือติดบล็อก <laughs> เรียกว่าเป็น Roblox เลยทีเดียวติดบล็อกนะครับผมมา เฮ้ยทำอะไรฉันไม่ได้อยู่แล้วจะบอกให้ <laughs> กลัวตายเหมือนกันเนี่ยมีการป้องกงป้องกันโจมตีสามชิบหายแล้วโดนจังๆเลยทีเดียว <laughs> เอื้อ โดนฟาดห่างไม่ตายไงแพ้กระแทกข้างนะผมเรียบร้อย ยังไงแกก็สู้กับผงขาวของฉันไม่ได้หรอกฉันเตรียมมาเรียบร้อยแล้วในการที่จะโค่นล้มแล้วก็กำจัดพวกแกจัดการมันกระพงขาวงับหน้ามันเลยงับ สองพันห้าลงไปนอนกองเนี่ยผมอ่าไม่กองมาลอย <laughs> ลอยอยู่ข้างบนว่ะไม่นอนกองนะผมชิบหายตัวใหญ่มากไอ้แคมปัสเนี่ยมา เอ้ยโจมตีสามฉลาดมากอ๋อเดือไว้หนึ่งด้วยนะผมเออเราลงไปนอนกองเลยทีเดียว เออแต่ว่าเราก็มีเลือดต้องพันสองนะอย่าไปเกรงกลัวอำนาจบารมีของมันนะผมโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่ห้าแถมไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ตายจริงนะผมอ่าเรารับ damage ได้ถึงสามครั้งเลยนะผมอ่าป้องกันหนึ่งป้องกันสองก็พอเหลือไว้หนึ่ง เออสบายนี่นะ <laughs> เราเจอฮีโนดัตของฉันซะหน่อย มาเลยเดี๋ยวฉันจะใช้พลังคอสโมของฉันเนี่ยแหละจัดการกับแกโจมตีสอง เรียกว่าสบายจัดจัดอ่า มันเหลือสองแล้วโจมตีมันสามไม่ตายนะ นะอาการนี้มันไม่ตายนะผม <laughs> มันไม่ตายแล้วเราจะทำไงเดียอ่ามันเหลือสองใช่ไหมเราจะป้องกันหนึ่งสองนะผมแล้วก็เหลือไว้สาม เฮ้ยป้องกันน้อยเกินไปอ่ะชิบหายแล้ว <laughs> ตายแน่ๆลืมไปนะเนี่ยตายโดนหกตายดิผมอย่างนี้จะรอดเหรอป้องกันน้อยเกินไปเออฮีโนดัตไปแล้ว <laughs> เอ้ยผมลืมไปเออ เรียบร้อยยกแรกก็แพ้ไปด้วยความประมาทของเราเอง <laughs> ลืมไปวะโดเอ้ยแล้วมันไม่ป้องกันด้วยอ่ะโหตายแล้วยกแรกก็โชว์แพ้ไปแล้วนะครับผม <laughs> ไอ้มันได้อย่างงี้เด้เอาไหมเอาไหมไหมอย่าไปกลัวมันอ่าเราจะเอาตัวไหนไปสู้ดีอะทีนี้อ่าผมจะเอาเป็นแอมโมไนไปก็แล้วกันนะผมโอเคเมื่อมีแอมโมไนที่ไหนเราก็จะรู้สึกอุ่นใจที่นั่นนะผม <laughs> มันใช่ไหมไม่น่าเกี่ยวอ่ะอ่า เอ้ยได้สิต้องสู้ได้อะโถเอ้ยไม่ยากไม่ยากอ่าแล้วเราก็ต้องมีอ่าเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เรียกว่าปั้นตัวกันใหม่เลยทีเดียวอ่าอ่ะมาทีเนี้ยเอาจริงกันซะหน่อยนะผมเฮ้ยผมว่าผิดผิดพลาดไหม ผมว่าผมว่าผิดนะอาการนี้ผิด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 เราต้องมีกระดองตัวแรกนะผมลืมไปลืมไปอ่านี่มันต้องกระดองนะผมแอมโมไนท์มันไม่ใช่ธาตุกระดองนะมันเป็นอาธาตุถ้ำนะผมอ่าสวยแล้วล่ะไปลุยกันดีกว่านะผม แหมผิดพลาดถึงเทคติก <laughs> เกือบเอามาแพ้อีกแล้วมา เอาไหมอืมโอเคฮีโนดัตก็แพ้ไปแล้วนะครับผมมาถึงตาอาเต่าใบไม้นะผมโอเคชิบหายละโดนอีกแล้ว <laughs> เรียกว่าโดนจัดๆเหมือนเดิมไม่มีผิดนี่มันภาพ flashback ชัดๆนี่สบาย หวังว่ามันจะเล่นเหมือนเดิมนะหนึ่งสองแล้วก็เหลือหนึ่งนะผมเฮ้ยตัวกลางผมเอามาผิดอะชิบหายละกูนึกแล้ว <laughs> ตัวกลางเอามาผิดอะตัวกลางแพ้ธาตุนะผมตายแล้วว่ะ ไอ้นี่กูทำอะไรลงไปอีกแล้ว ลืมเอาธาตุถ้ำมานะผมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะแก้สถานการณ์เอานะผมมา โจมตีสามตายสิครับอาการนี้จะอยู่ได้ <laughs> เอือโดนกระแทกเอือตายแล้วโอ้โหแล้วผมเอาตัวเบอร์ผิดอีกแล้วอะทุกคนเรียกว่าเบอร์จะจัดอะ มีสองร้อยไม่กลัวไม่กลัวอย่าไปกลัวมัน เปลี่ยนตัวนะผมโอเคโอ้โหเรามีสี่ร้อยโจมตีเยอะมากเลยเนี่ยหนึ่งสองสามแล้วก็อ่ะสี่เลยนะผมแล้วก็อ่าหกร้อย หกร้อยนี่อ่าป้องกันหนึ่งป้องกันสองเหลือไว้หนึ่งให้เพื่อนเปลี่ยนตัวนะผมโอเคตายเยอะอยู่เลย ไม่นะการต้องเจอ Predator X ของฉัน อ่ามาแล้วนะผมแคมปัส สามพันหกร้อยเลยทีเดียวเสือกเอามาผิดตัว <laughs> เรียกว่าตัวกลางใครว่าไม่มีประโยชน์เดี๋ยวผมจะทำให้มันมีประโยชน์นะผมโอเค มาผมโจมตีหนึ่งเท่านั้นว่ะจิตใจมันทำด้วยอะไรวะเนี่ยบอทนี่ไม่ธรรมดานะผมโอเค <laughs> เก็บ stack ไว้ให้หมดนะผมชิบหายแล้วมันมีห้านะผม ห้าแม้ห้าว่ะมาทีนี้แหละมาวัดใจกันว่าใครกันน่าจะกล้าแกร่งที่สุดโจมตีห้าตายนะผมเออ จริงมันเป็นแผนนะผมไม่ได้เอามาผิดหรอก <laughs> จริงๆทุกคนมันเป็นแผนมันเป็นแผนไงหลอกให้มันตายใจไงอ่าจริงไม่ใช่ป๊อปมึงเอามาผิดนั่นแหละ <laughs> เอ่ออุ้ย นี่เราสบายเลยเนี่ย เรียกว่าป้องกันหนึ่งก็พอแล้วว่ะเราความแข็งแกร่งมันมีว่ะป้องกันแค่หนึ่งก็พอแล้วว่ะตายนี่นะ แต่ไม่ป้องกันเลยไม่ได้นะผมลอยน้ำนะ <laughs> พูดเลยว่าลอยน้ำนะผมนะไม่ป้องกันเลยยังไงต้องตีถึงพันเจ็ดแน่นอนนะผมอ้าวโจมตีหนึ่งนะผมเอ้ย เหลือ stack เยอะมากแต่ฉันก็พอแล้วในการที่จะโค่นล้มแกตายซะอย่าอยู่เลยไอ้แคมปัส แค้นมาก <laughs> ทับฉัน เรียกว่าดูไม่ได้เลยนะตะเกียนี่นะงับก็ให้นะผมเลือดสาดกระจายเป็นสายพระโลหิต <laughs> มันเกี่ยวกันไหมเนี่ยไป ชนะแล้วนะครับผม ด้วยตัวที่แบบว่าต้องเอาจริงกันซะหน่อยนะอืม อ่าโอเคก็กลับออกมาแล้วนะผมได้ห้าสิบแต้มเนี่ยโอ้โหยังเหลืออีกต้องสามยกแล้วกูเล่นอะไรของกูวะเนี่ย <laughs> เรียกว่าเล่นประมาทสุดๆอ่ะทีนี้แอมโมไนแล้วนะครับผมนั่นพอแอมโมไนเสร็จแล้วอุ้ยมีพันสองเองไม่เยอะเอลเดโคนะครับผมอ่าเดโคซอรัสนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ต้องอ่าทำที่มัน เรียกว่ามันมันต้องเฟสละนาทีนี้มันต้องเก่งเลยนะผม อาร์ จี โอ ซอรัสนะผม <laughs> ดูซิว่าจะสามารถชนะฝ่ายตรงข้ามได้หรือไม่นะผมฝ่ายตรงข้ามแค่ damage เยอะเท่านั้นเองเลือดมันจ้อยจิตมากอย่าไปกลัวมันเชื่อเด้มันต้องได้อ่ะอาการนี้อ่ะไปลุยกันดีฝ่านะผม ผมไม่กลัวหรอกผมนำทีมมาด้วยแอมโมไนนะผมนี่โคตรเท่อ่ะป้องกันหนึ่งไว้ก่อนโดยแอมโมไนนะผมมันมีแค่พันสองยังไงมันต้องเกรงกลัวอานุภาพทำลายล้างของเรามากแหละมาเลย เอ้ยโจมตีหนึ่งผมมันไม่เกรงกลัวเลยเหรออือหือ มันมีกระดองเต่าบนหลังด้วยอ่ะธรรมดาที่ไหนอ่ะป้องกันหนึ่งนะผมโอเคมา <laughs> แกจะเอาไฮบงไฮบิดอะไรมาเล่นกับฉันแกก็เอาชนะฉันไม่ได้หรอกจะบอกให้ โดนก็ให้นะผมแต่ก็ยังสบายดีสบายดีอยู่บอไม่เอาแล้วนะผม <laughs> เก็บไว้สามเลยทีเดียวเพราะเดี๋ยวตาต่อไปมันโจมตีกักกักแน่ๆตานี้โจมตีสามอยู่ ไม่โจมตีนะครับผม แอมโมไนท์มีสิทธิ์รอดว่ะมั้งนะ เอ้ยชิบหายแล้วมีห้าเลยทีเดียวเราตายชัวร์ <laughs> อาการนี้ดูที่จะถึงเก้าร้อยยี่สิบสี่ไหมมี ไม่ถึงนะครับผมโอ้ย พี่แอมโมไนท์แข็งแกร่งมาก <laughs> เสร็จเราสิครับเหลือหนึ่งเท่านั้นโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสี่ห้าแถมเลยด้วยความดีใจเดี๋ยวจะหาว่าเรามันไม่แน่จริงตายนี่นะ ลงไปนอนกองนี่ครับผมนะมันเหลือ stack ไว้ตัวหลังด้วยวะแม่งโคตรโหดเยี่ยมมาไม่หิตเลยทีเดียว <laughs> สองพันหนึ่งเลยนะแต่ไม่เท่าไรถ้าไม่เกิน สองพัน แล้วก็ล้มไม่ยากอยู่แล้วอุ้ยโดนกัดก็ให้กระชากวิญญาณไปแล้วแอมโมไนท์มาแกต้องเจอดาโคของฉัน <laughs> วันนี้ล่ะการ์ดเงินพังงาดสุดๆนะอ่าโจมตีหนึ่งสองสาม อุ้ยเกือบพออ่ะไม่พออ่ะสี่ <laughs> สี่ก็สี่วะตายอย่าอยู่เลยงับมัน <laughs> เรียบร้อยมา ตัวสุดท้ายเนี่ยผมอ่ะตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ของอ่าธาตุน้ำนะครับผมอ่าไม่ใช่ธาตุน้ำเนี่ยไดโนน้ำ <laughs> แต่ว่าวันนี้มันจะต้องมาสิ้นลายตรงนี้แล้วนะครับผมแต่ก่อนมันจะไปมันจัดการดาโก้กูไปแล้วว่ะมา จีโอ แสดงพลังของตัวเก่าให้ดูหน่อยลูกพ่อจัดการมัน เลือดมันมีน้อยนิดมากสะกิดก็ตายแล้ว คำรามด้วยความเก่ง <laughs> แล้วก็บินโชว์ไปก่อนสามตลบ นี่นะเรียบร้อย เรียกว่ายับอย่างงูเลยทีเดียวฉกกันเชียว <laughs> ชนะต้องโชว์ซะหน่อยท่านี้เบื่อตรงนี้ <laughs> โชว์จัดจัด อ่ะโอเคโอ้โหพอจะผ่านไปได้แต่ละยกมายกสามนะผมผมไม่เสียเวลายกแรกไปหน่อยโอ้โห มันเอาจริงแล้ววะเนะอาการนี้อ่ะผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งว่าไม่อยากเอาจริงแต่ว่าก็คงต้องเอาจริงซะหน่อยแหละนะอ่าแล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งโรมิโอนะผมแล้วก็อ่าต้องมีธาตุถ้ำว่ะมาไหวแล้วแหละสู้ได้หมดอะทุกกระบวนท่ารบนะผมไปลุยกันดีกว่านะผม มา <laughs> ดู damage ซะก่อน แกเลยจะกล้าต่อกรกับฉัน มันยังเร็วไปจะบอกให้ มันจะต้องเปลี่ยนตัวอย่างไวผมดูอาการแล้วนะ มันจะต้องแบบว่าต้องหนีแล้ววะอยู่อยู่ไม่ได้แล้ว <laughs> มันอยู่ไม่ได้จริงๆอาการเนี้ยโจมตีไหม ไม่โจมตีนะครับผมอ่าป้องกันหนึ่งก็พอเรานี่มันขอคนมันเก่าอะคนมันเก่าป้องกันหนึ่งก็พอ <laughs> ชิบหายเดี๋ยวประมาทเดี๋ยวก็แพ้อีกอะมา ไม่โจมตีว่ะโอ้โหวันๆไม่กะว่าไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมอ่าป้องกันหนึ่งสองสามอ่าป้องกันสามถ้ามันเก็บไว้หมดเลยมันมีห้าเราไม่ตายโอเค เอ้ย เสียวจัดจัด <laughs> มาเลยมีสี่ยังไงก็ยังล้มฉันไม่ได้ง่ายๆอยู่แล้ว ไม่โจมตีว่ะมันเล่นอะไรของมันวะเนี่ยอ่าเราเหลือแค่สองธาตุนี่เราจะสู้ได้ไหมเรามาคิดสภาพกันอืมผมป้องกันหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วกันเหลือหนึ่งก็ นาน <laughs> ป้องกันแบบสุดตัวดูซิว่ามันจะทำอะไรได้นะผมทีนี้มันมีหกมันต้องโจมตีแน่ๆโจมตีห้าเหลือหนึ่งเองอะไรจะฉลาดปานนี้แต่ทำอะไรอ่าฮิโนซอรัสไม่ได้เลยนะผมไฮโน อ่าเปลี่ยนตัวมาแล้ว ต้องหมด max เลยเนี่ยโจมตีหนึ่งโจมตีสองอ่าโจมตีสามโจมตีสี่เพราะมันเหลือไว้หนึ่งเนี่ยผมโอเคขย้ำมันไม่นะหมึกใจแอนสติ๊กของผมเรียบร้อยชิบหายจัดๆเลยทีเดียว <laughs> ทีนี้ดิปัญหาใหญ่เลยอะประเด็นหลักเลยนะผม มันโจมตีแค่สองไงก็เลยปัญหาใหญ่นะผมเออลงไปนอนกองแต่ว่าเราก็มีวิธีชนะง่ายๆอยู่นะผม อย่างนั้นไม่ต้องไปอ่าซีเรียสมันมากเก็บ stack ให้หมด <laughs> แค่นี้แหละมันป้องกันสองจริงๆด้วยนะผมนี่แล้วมันก็ต้องเปลี่ยนตัวมาซัดเรามันก็มีแค่สาม stack เท่านั้นนี่ อ่ะดูซิมันโจมตีเท่าไหร่ไม่โจมตีนะครับผมอย่างนี้ก็มีประเด็นละอ่าป้องกันหนึ่งสองสามสี่ห้านะผมแล้วก็เหลือไว้สามโอเคนั่นไงป้องกันหนึ่งจริงๆด้วย <laughs> ฉันคำนวณอะไรไม่มีผิดพลาดตอนนี้เรียกว่าหัวเริ่มใบขึ้นจากที่แพ้ครั้งแรกโจมตีหกชั้นเชิงเรามันเหนือกว่าเยอะเออซึมไม่เป็นไรนะผมโอเค โรมิโอบอกเฉยชีพว่ะอาแกนี้แต่ฉันไม่จัดการแกเองหรอกฉันจะใช้เพื่อนของฉันจัดการแกโจมตีหนึ่ง โจมตีสองตะกี้มันไม่เหลือ stack ใช่ไหมจำนี่แกอีกแล้วพลาดอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวพลาดก็แพ้อีกไม่นะซัดเข้าให้ลงไปนอนกองนะผมมา <laughs> รีบตายไปแล้วก็เอายกสุดท้ายมาให้ฉันเล่นได้แล้ว มา เอ้ยอย่างนี้เราก็ขย้ำด้วยความเก่งนี่ครับจะไว้ทำไมอ่ะ มันก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าของเรามันเก่งกว่ายังไงล่ะตาย ของแท้แน่นอนมันต้องของเราเอ้ยซึมเรียบร้อย <laughs> ชนะไปอีกแล้วแเจ๋วเจี๊ยบสดๆอ่ะมายกสุดท้ายแล้วนะครับผมกับแกนที่อาจจะได้การ์ดทองใบไหนใบหนึ่งไปนะผมตัวที่ผมอยากได้ก็คือไพโอโนซอรัสนะผมซูคัสดิไม่ใช่ซอรัส <laughs> โอ้ยมันมีปลาหมึกเจ็ดสีด้วยอ่ะตายแล้วอ่าไม่ยาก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 อ่าเราจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันนะผมเมกาชิรอนนะแล้วก็เดี๋ยวพอมันเปลี่ยนตัวมาใช่ไหมเราจะ อืม damage เยอะหน่อยก็แล้วกันแล้วก็เอา damage ไม่ไม่ต้องเยอะมากเอาประมาณนี้พออ่ะไปลุยฉลุยแน่นอนเชื่อดิหลุยหลุย <laughs> มันจะหลุยจริงหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าเราจะโดนถลุงเละมา เออตัวนี้ก็เอาหกร้อยเองยิ่งไม่น่ากลัวเข้าไปใหญ่มา <laughs> มาเลยแกจะเปลี่ยนมาไหมแต่แกไม่เปลี่ยนฉันก็จะถลุงแกมันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วว่าเพราะว่า damage เราเป็นพันเลยไงตะเกียอ่ะมาไม่โจมตีนะครับผมไม่โจมตีเรารับได้แบบจัดๆเลยทีเดียวเพราะว่าเลือดเราพอมีอยู่นะผมโอเคมันป้องกันหนึ่งไปแล้ว <laughs> เจอเมกาชีรอนของฉันคำรามเป็นยังไงล่ะกลัวไหมล่ะ ไม่กลัวว่าใส่แบบจัดๆเลย <laughs> ใส่แบบจัดเต็มเลยอ้าวเราพอแล้วนะผมสำหรับ stack เพราะตัวนี้ damage เยอะมากตายซะเถอะอย่าอยู่เลยมีเลือดพันหนึ่งเท่านั้นนะผมแต่ damage นี่ล้นเลยทีเดียวโจมตีแค่สองเท่านั้นเรื่องความเก่งไม่ต้องพูดถึงนี่นะ แต่ต้องมีแทงนะถ้าไม่มีแทงนี่เอามาเล่นยากนะผม <laughs> อุ้ยปลาหมึกสควิกมันก็ไม่ธรรมดาว่ะ นี่มันหมึกกล้วยในตำนานชัดๆโดนสามก็ไปนะผมเอืออยู่ไม่ได้เหมือนกันมันอยู่ไม่ได้จริงๆทุกคน <laughs> ว้า นี่มันแบบโหซัดกันแบบ damage ต่อ damage เลยนะใครที่เป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะยืนอยู่ได้เป็นคนสุดท้ายนะผมจัดการมันนี่นะ เมกาชิรอนเราก็ไม่ธรรมดานะมา ตัวสุดท้ายแล้วสำหรับปลายกระโห้นะผมจริงผมป้องกันก็ได้แหละแต่ผมไม่ป้องกันนะผมเพราะว่าเดี๋ยวให้ตัวสุดท้ายโชว์เทพก็ได้อ้าวเฮ้ยเมกาชิรอนโชว์เทพเลย <laughs> ไอ้มันได้อย่างเงี้ยเด้ บอกแล้วมันกลัวชื่อและฉายาไงนี่คือพี่เม็กนะครับผมไปรวมร่างกับเต่านะผมเลยกลายเป็นอย่างนี้เลยทีเดียวตายอย่าอยู่เลยงาม ก็ไปรวมกับอาชิรอนนะผมซึ่งเป็นอาเต่ามะเฟืองบ้านเรานี่แหละแต่ว่าอาผมยังไม่มีอาชิรอนนะผมมีแต่พี่เม็กอย่างเดียว อาถามว่าได้ร่างนั้นมาได้ยังไงนะผมก็อาตีปลดล็อกในลีกมานะผมเรียกว่าเจ้าแจ่มสุดๆ ได้ยูเนียเทพเจ้าสายฟ้านะผม <laughs> โอเค ทรนแคทออฟไททันของผมก็ขยับไปอีกหนึ่งแต้มแล้วนะครับผมอ่ะก็ ลืมไปเลยผมลืมพูดไปเลยนะผมจากคลิปก่อนๆเลยนั่นก็คืออาในเรือเทรดนะผม อ่ามีตัวใหม่เข้ามานะผมนั่นก็คืออ่าอิริทาเตอร์นะผม gen สองนะก็ถ้าใครอยากได้จับจองนะก็เป็นอ่าอิริทาเตอร์ตัวสีขาวนะผมก็อ่ามีทั้งปลดล็อกแล้วก็มีทั้งใบเดี่ยวๆนะผมสำหรับใครที่มีอะไรพร้อมก็อย่าลืมเข้ามาแลกกันนะผมอีกยี่สิบหกวันกับสามชั่วโมงนะผมแล้วตัวที่มาบ่อยเลยก็เจ้าประจำเลยนะอยากให้ทุกคนมีไปนะ <laughs> พาโลโลโลปัส gen สองนั่นเองนะผมนะพี่ปัสอ่าตัวเรืองแสงนะผมแล้วก็เรนชีเนียนะก็เหลืออีกแค่ห้าวันเท่านั้นนะผมของผมนี่เหลืออันเดียวเพราะว่าผมปลดล็อกไปแล้วนะผมแลกปลดล็อกไป อ่าสำหรับกิจกรรมนี้นะผมอย่าลืมกันนะผมก็ใกล้เต็มทีแล้วนะเพราะว่ามันต้องการแค่ล้านห้าเท่านั้นนะเพียงคุณแบบว่าใช้ตัวกินพืชในการต่อสู้นะผมตัวไหนตัวหนึ่งในแพ็คไหนแพ็คหนึ่งก็ได้นะผมก็จะสามารถลุ้นรับไปเลยนะผม ดี เอ็น เอ มากมายนะแล้วก็อาจจะได้การ์ดทองวิบวับใบไหนใบหนึ่งไปครอบครองก็ได้นะครับผมหรือว่าแอร์เกลือของสายพืชก็เป็นไปได้นะผม <laughs> มันแล้วแต่ดวงอะทุกคนนะเรื่องง่ายๆมีแค่นี้แหละอะพอดีฝ่านะผมสำหรับอ่าวันนี้นะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ